อืม
คือจั่งเราย้อนยุคคักเนาะ
ไม่เอามือปิดไม่เอามือปิด เออเออ
สาวฝนกับสาวแป้งย้อนยุค
ค่อยๆทุบ
ตำหยังแป้ง
ตำมะยม
เอาใส่นี่
บ่เอาลงถ้วยเลย
อิหยังตำ ตำให้มันแตกซื่อซื่อนั่น
แล้วมันก็จะตักซด เทื่อหน้าก็ตักปลาแดกจั่งซี้เจ้าของเอาไปสับสับตักน้ำต่างหากตักตอนต่างหากเจ้าของสับซะก่อน
ตำบักยม นึกว่าสิตำใส่ปลาแดก
ได้อยู่บ่ บัดนี้เจ้าของก็สิฉีกอันนี้ได้ง่ายนำ
โอ้ยอีแม่
เออ
ตักปลาแดกใส่
ว้า
โอ้เนี่ยใช้ดู
โอ้ ท่ากินนี่แน่นอนแรง
เออ ถ้าเบิ่งมันขี้แตกยามแลง อ้า
กินมาลง
แป้งมันสิถ่ายเลย
เอาเสื้อเช็ดคือจั่งเด็กน้อย
อ่า ตุ่ม อยากกินหลายหลาย
เบิกหมดเฮ้ยเลย
เอากินได้หลาย
มาเถอะ
สิ่งนี้ได้
โทรศัพท์ใครเนี่ย
แล้วก็แม่
โทรศัพท์แม่ สงสัยแกติดลูกค้าแล้วมั้งแกถึงไม่รับ
มาเรือนยายกินได้หลาย เรือนเราบ่มีเด้อ อืม แซ่บก็กิน
เอ้ยมึงเอ้ยกับคอมเสรก
มาเฮือนยายก็กิน มาเฮือนเฮา มัวแต่เฮ็ดแต่เวียก
ได้กินก็กินเลย
มาบ้านยายอยู่บุรีรัมย์ครับ สาวแป้ง มักหลาย ตำบักยมว่าซั้น นึกว่าสิตำใส่ปลาแดก อู้ย ฉีกปลาแดก
โอ้ยพ่อ คุณน่ะ
พู้นน่ะเพิ่นว่า โอ้ย
อืม
แซ่บอยู่บ่เดี๋ยวนี้
แบบเออได้แบบ แบบแบบ
ปิดท้ายไป
มันก็เหงื่อออก
กินเบิดอยู่บ่น่ะ
เบิด พ่อว่าอยากกินมา
บ่ทันอยาก มันคือกล้านุ่งซิ่นวะมื้อนี้วะ
แม่บ๊ายบาย
เอาก็เอ้ย
ว่าสีประเดกพ่อปานโลกปอ เว้ากับพ่อเว้าแบบแก่นแก่น เว้ากับแฟนแล้วทั้งจะทั้งจา
ก็เอ้ย
พ่อเอาแก๊สไปเปลี่ยนบ่
มาค่ำ
ซะบ่ผมว่าเหม็นแก๊สว่าหั้นนี่
หื
มามา มา มามามันจะกลับแล้ว
ฉันน่ะไม่ลิงเฮ้
เอ้ายังกินบ่ทันได้แล้วอยู่
อืมแสบเนี่ย
ทำบาปลูก อากุนเนี่ย ยำฝรั่ง บักธิดา อากุนคำแต่ดูโจดูโจอ่ะ ออกก็เนี่ยทาย กินยำบักซีดาเบิ้งแซ่บ
เนี่ย
ยายเฮ็ดยำบักสีดาว่าซั่นเด้อ
ใช่เอ้ยเล่นจริง
ซิมเบิ่งแล้วแป้งยำบักสีดา เคยกินอยู่บ่
อืมไม่ค่อยกิน
เทื่อแรกเนาะ
นั่นแหละ
หลาน
แซ่บบ่
แซ่บเนาะ ใส่ปลาแห้งกับกุ้งแห้งนำบ่
เอาอยู่บ่ปลารสแห้ง
อืมบ่เอา ไปตรงไหน
มันแค่แต่ทำอย่างงี้มันก็ร้อง กินเจ็บไปส่งยายก่อน
จ้ะ
ยายแก ลูกหลานแกมาเยอะมัน
ยายสิกลับบ้านก่อนบ่ครับ
เออมันต้น
อืม
เออ จ้าไปส่ง
มากิน
กินหมักซีดา
อืม
ยำ
ยำบักสีดาเคยกินอยู่บ่
ลองกินดู ทีนี้ไม่มีกางเกงเปลี่ยนเอาอะไรเปลี่ยน
ไม่ใส่
หาดูกางเกงอะไรก็ใส่ไป
แซ่บนะ
กางเกงญาติ
ใส่อะไรบ้าง
กางเกงปู่เอ้ยลุง
อยู่มือ
ใส่หยังแหน่
แซ่บอยู่วะ
แซ่บ
นะ
หายไปไหม ไม่
กินเศร้าได้ไหม
ปลาแดกสูตรอุบล
อีน่าสบายเดโอย
ชน เดินเลย
บัตรเรือบจึง นู่อ้อมเมน
คุณแม่มาแล้วได้หยังมาอีก
เอาม่วงมากินอีกบ่
ถึงดอนตุกรอเตรเองอ่ะถึงนึกหนู
อันนี้ประสัท นี่อันนี้ตึกประสัทเด้อใส่ต้นทั้งนี้เลยนะ อันนี้ประสัทคือมุม อันนี้เห็ดรวม ถ้าอันนี้ยังไม่กินเอาตัวนี้ไปใส่ฟิตก่อน
อันนี้นี่ของใครนี่นี่ของใครนี่
เด้อ นี่นี่นี่แนมแนม
ไอ้ไอ้
ถ้ายังไม่กินใส่ตัวนี้ฟิตไว้ก่อนเพราะมันยังไม่แข็ง
ที่คืนตรานู้ตุนเอบนู้นู้จอมโรตุนเอบนู้ตุนเอบ
มอมปะน้ำมอม
ตัวบักมี่ก็ให้ป้าไปลูกหนึ่งว่า
มันยังไม่สุก
ก็เอาก็ถึงก็ไม่สุกก็ให้มันสุกที่แกนู่นแหละ แกคงสุกไม่ทันหรอก
เดี๋ยวยังยังไม่สุกค่ะ
มาเยี่ยมบ้านที่
นี่ไฟกรอนเยอะทองมารือได้อยู่ตะกี้ตู้
ประโคนชัยนะครับผม สาวแป้ง
นี่สบายนี่เหอะ
แซ่บหลาย
รู้ให้อยู่ตัว
ว่าซั้น
บ๊ายบาย
ដាក់លីស្វាយក្លនឬស្វាយក្លនដាក់ទូ
พู้นยายสิเมือล่ะ
สุกไม่สุกก็
<laughs> ยายสิเมือแล้ว ยายสิเมือในหมู่บ้านแล้ว
นึกไอ้เสกไม่บามือเพลา เดี๋ยวนี้จะตุกโนเลยก็
ชบชบชบโยสบายเส้น
อย่าเหิมเหิมก็
ไม่ตึงโยตัวเลยโยตู้
กิน บ่เบิดเห็นบ่ล่ะ
กะตู้ฮะ เออโยตู้ตะปูน
เหลือไอ้เยอะเนี่ย
โยตู้
น้ำแข็งเบิดบ่อยู่ร้าน
มันใช่ ใช่ไหมหรือสบายดี
มือ มันมันเท่าอยู่
งานนี้ถ่ายรูป
นี่นี่ถ่ายรูปนะ
เพื่อสบายนี่ นี่เด้นี่ตำบักทั่วน้ำนี่แห้งแซ่บทั่ว ต้องใส่บักทั่ว
อิหยังพ้อ อิหยังคือสิได้ตำบักถั่ว
ตำไอ้นั่นเด้ไอ้ ตำส้มมะละกอแล้วก็ใส่บักทั่วคือกัน
ตู้
โอ้
อยู่ตลาดเขาเฮ็ดน่ะ
ตู้ ตู้ ตู้โยอีอีโน่ย
ครับ
วายอ่ะอ่ะ
อืม
สิใน
รวมญาติ รวมญาติครับ รวมญาติ
ไปเด้อ
ได้แล้วไปโลด
เพิ่นพ่อลุงคัมภีร์เพิ่น
ร่มด้วย ร่ม อู้มันอยู่หมู่กู้จะเร
เออเออ
<laughs>
ไปบ้านก่อน
จะเติมตรงเตีย
ไผเมือส่งยายครับ เมือนำพ่อบ่ครับหรือเมือนำแป้ง
พ่อ
โอ้ พู้นเอาบักมี่ขึ้นรถ
ไปเติมแก๊ส
พ่อไปเติมแก๊สพอดี
อะไรนะบอกว่าอะไรนะหรือว่าพี่แป้งอย่าไปส่งใครกันเนี่ยไปเมื่อกี้ปุ๊บเนี่ยขับเข้าไปนั่งขี้
ครับมอโรบอห้องมอเนี่ย นู่นลุงก็มาแล้ว
ฝนตั้งแต่ไปพู้นกินบ่ทันเซาอยู่
แป้งมันสิทาย
กระทายเลยเนาะ
มันจะขี้แตกเอาจักรยานไปจอดไว้ไหน
อืม เอาเซาส่ำนี้ล่ะว่าซั้น
เอ้ยถ้าคนอื่นมาทำ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไง